ลมเอ่ยพัดผ่านความลับในเงา เสียงนั้นเบาๆแต่ชวนให้หวั่นเรื่องจริงหรือฝันในค่ำคืนอันเงียบงันลมรำเพยพาสู่ห้วงแห่งความลี้ลับ
เนื้อเรื่องและตัวละครถูกสมมุติขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดตอนใหม่ลมรำเพย Channel
รุ่งเช้าที่ควรจะสดใสกลับเต็มไปด้วยความอึดอัด เมื่อหมอกขาวข้นคลุ้งเข้าปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขา ทุกคนในหมู่บ้านตื่นขึ้นมาพบกับความเงียบที่แปลกประหลาด เสียงนกร้องที่เคยปลุกทุกเช้าหายไป ไม่มีเสียงลมพัดผ่าน หรือแม้แต่เสียงใบไม้เสียดสี ทุกอย่างนิ่งสนิทราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน หมอกนี้ไม่เหมือนหมอกธรรมดามันหนาทึบจนมองไม่เห็นเกิน2 เมตร แสงอาทิตย์ถูกกลืนกินจนเหลือเพียงแสงสลัวจางๆ ผู้คนเริ่มออกมาจากบ้านมองไปรอบๆด้วยสีหน้าไม่สบายใจ อันพยืนอยู่หน้าประตูบ้านกล้องถ่ายรูปในมือเขาห้อยแกว่งไปมา เขาเหลือบมองเลนส์ของตัวเองก่อนจะยกขึ้นส่อง หมอกนั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆราวกับมีชีวิต แปลก เขาคิดในใจก่อนจะลองถ่ายภาพหนึ่งภาพ ในภาพนั้นไม่มีอะไรนอกจากสีขาวทึบ แต่บางมุมกลับดูเหมือนมีเงาดำขยับผ่านรวดเร็วเกินกว่าจะมองเห็นชัด เขาเดินออกไปสำรวจรอบหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนยืนคุยกันเป็นกลุ่มเล็กๆเสียงพูดคุยเบาๆ ฟังไม่ชัดในความเงียบของหมอกมีเพียงคำเดียวที่เขาจับได้ ประหลาด มินตราครูสาวในหมู่บ้านเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอเคร่งเครียดแต่ยังคงพยายามยิ้ม เพื่อให้กำลังใจชาวบ้าน เธอส่งเสียงทักทายเขาเบาๆแต่เขากลับไม่ได้ตอบคำ เพราะสมองเขาจมอยู่ในความคิดที่ว่าหมอกนี้มาจากไหน ขณะที่ทั้งสองยืนมองรอบๆ หมาในหมู่บ้านตัวหนึ่งที่หลุดจากเชือกวิ่งเข้าไปในหมอก เสียงเห่าของมันดังขึ้นก่อนจะเงียบหายไปในพริบตา อนบหันไปสบตามินตรา เธอเองก็ดูเหมือนจะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ
หมอกนี่ มันอะไรกันเนอะ
เธอเริ่มพูด แต่คำพูดถูกกลืนไปเมื่อหมอกดูเหมือนจะหนาขึ้นเรื่อยๆรอบตัวพวกเขา เด็กน้อยสองคนที่วิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆหยุดกึกเมื่อเสียงบางอย่างดังขึ้นในหมอก มันเป็นเสียงกระซิบเบาๆคล้ายเสียงลม แต่ไม่มีทิศทางที่ชัดเจน เด็กคนหนึ่งเริ่มร้องไห้และวิ่งกลับบ้านขณะที่อีกคนยืนนิ่ง ก้มหน้าลงเหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่าง
กลับบ้านเถอะ
มินตรากล่าวเบาๆแต่น้ำเสียงนั้นแฝงไปด้วยความกลัว อนภมองขึ้นไปยังท้องฟ้าที่ถูกบดบังด้วยหมอกสีขาว ความรู้สึกเหมือนถูกเฝ้าดูทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เขาไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแต่เขาแน่ใจว่ามีบางอย่างอยู่ในหมอกนี้ กลางคืนมาเยือนอย่างเชื่องช้า แต่ความมืดกลับไม่ได้ช่วยบรรเทาความรู้สึกอึดอัดจากหมอกที่ยังคงปกคลุมหมู่บ้านเหมือนม่านหนาทึบ มันดูเหมือนจะขยับเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่มีลมไม่มีฝน มีเพียงความเงียบที่หนักหน่วง อันพนั่งอยู่ในห้องพักของเขา แสงไฟจากหลอดนีออนในบ้านดูริบหรี่ผิดปกติ เขาพยายามดูภาพถ่ายในกล้องที่เขาถ่ายไว้เมื่อตอนเช้า แต่กลับพบว่าภาพในกล้องนั้นเหมือนถูกความมืดกลืนกิน สีขาวของหมอกที่เขาเห็นในเลนส์ก่อนหน้านี้เปลี่ยนเป็นสีดำขลับ และในบางภาพเงาดำคล้ายร่างมนุษย์กลับยืนอยู่ในฉากหลังอย่างลางเลือน ความรู้สึกหนาวเย็นแล่นผ่านกระดูกสันหลังของเขา อนนพยายามไม่คิดมากแต่สมองของเขากลับเต็มไปด้วยคำถามหมอกนี้มาจากไหน แล้วมันทำให้คนหรือสัตว์ที่หายไปกลายเป็นอะไร เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆ ข้างหน้าต่างของเขามันไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงสัตว์แต่เป็นเสียงกรีดแหลมต่ำเหมือนโลหะขูดกับกระจก อันพลุกขึ้นอย่างระมัดระวังเดินไปยังหน้าต่าง มือของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนที่เขาจะค่อยๆ เปิดม่านออก ไม่มีอะไรอยู่ข้างนอก มีเพียงหมอกหนาทึบที่ไหลเวียนราวกับกำลังมองกลับมาที่เขาเอง
คิดเองน่า เราตาฝาด คิดเองคิดเอง
เขาพยายามบอกตัวเองก่อนจะกลับไปนั่งที่โต๊ะ ในบ้านของมินตรา เธอนั่งจุดเทียนแทนการเปิดไฟ เพราะเธอรู้สึกว่าแสงไฟฟ้าในหมอกนี้ดูเหมือนจะดึงดูดสิ่งที่มองไม่เห็น เธอเขียนบันทึกลงในสมุดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านวันนี้ เสียงกุกกักดังขึ้นที่ประตูบ้านของเธอ มินตราชะงักเธอรีบลุกขึ้น เดินไปหยุดอยู่หลังประตูไม้เก่ามือของเธอวางลงบนลูกบิด แต่กลับลังเลที่จะเปิดเธอแนบหูฟัง เสียงนั้นเงียบไป แต่เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากอีกฝั่งของประตู มันไม่ชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความเย็นเยียบที่ทำให้เธอตัวแข็งทื่อ เธอถอยหลังไปหลายก้าว ก่อนที่เสียงจะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนเสียงฝีเท้าก้าวออกไปไกลขึ้นเรื่อยเรื่อย มินตรากลับมานั่งที่โต๊ะ แต่ไม่อาจเขียนต่อได้สมองของเธอเต็มไปด้วยความกังวล ในหมู่บ้านเสียงหมากันไก่ร้องระงมขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ อันนบเปิดประตูบ้านออกมาพบว่ามินตรายืนอยู่กลางถนน เธอหันมามองเขาใบหน้าของเธอดูซีดเซียว
<laughs>
ไง ได้ยินอะไรหรือเปล่า
เธอถามเสียงเบา อนบพยักหน้า
มันเหมือนมีอะไรบางอย่าง วนอยู่รอบหมู่บ้านของเราอะ
มินตราเหลียวมองรอบตัวหมอกนั้นดูเหมือนขยับเข้ามาใกล้ เธอสูดหายใจลึกพยายามทำใจให้สงบ อนบยืนเงียบมองไปยังหมอกที่เคลื่อนไหวอย่างแปลกประหลาด ความรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองยังคงอยู่ และเขารู้ว่ามันไม่ได้มาจากมนุษย์ ความเงียบในหมู่บ้านตอนกลางคืนชวนให้รู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง มินตราและอนภตัดสินใจออกเดินสำรวจไปตามถนนสายหลัก ท่ามกลางหมอกหนาที่บีบอัดทุกความรู้สึก แสงไฟจากตะเกียงในมือของมินตราส่องได้ไม่ไกลนัก เงาสีเทาที่เต้นไปมาตามจังหวะก้าวเดินดูเหมือนจะเลือนหายไปในทุกขณะ
นายคิดว่า หมอกเนี่ยมันมีชีวิตไหม
มินตราถามขึ้นมาเสียงเบาขณะที่สายตาของเธอจ้องมองไปยังความมืดเบื้องหน้า
ฉันไม่รู้อะ แต่ฉันรู้สึกว่า มีบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่
ทั้งคู่เดินผ่านบ้านไม้ที่เงียบสนิท ประตูหน้าบางบานเปิดค้างเหมือนเจ้าของบ้านรีบร้อนจากไป มีรอยเท้าสัตว์ปรากฏบนพื้นดินเปียกชื้นแต่รอยเหล่านั้นกลับดูผิดปกติ ทั้งใหญ่เกินกว่ารอยเท้าหมา และมีลักษณะเหมือนถูกลากไปด้านหลัง มินตราหยุดเดินเมื่อเธอเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในหมอก เงาร่างนั้นดูเหมือนมนุษย์ แต่บางส่วนของมันดูบิดเบี้ยวอย่างน่าขนลุก
อนบ
เธอกระซิบพลางดึงแขนเขาให้หยุด เขาหันมามองก่อนจะหันกลับไปจ้องสิ่งที่อยู่ในหมอก มันหยุดนิ่งราวกับรู้ตัวว่าถูกมองเงานั้น เหมือนจะขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ทุกครั้งที่พวกเขากระพริบตา
เข้าไปในบ้านก่อน เร็ว
อนบยื่นมือดึงมินตราให้วิ่งเข้าไปในบ้านไม้หลังหนึ่ง ประตูไม้ถูกดันปิดทันทีที่พวกเขาเข้าไป ทั้งคู่หอบหายใจแรง มินตรากดมือกับหน้าอกตัวเอง สายตาเหลือบมองผ่านช่องประตู ภายในบ้านเฟอร์นิเจอร์ถูกจัดวางเหมือนเจ้าของบ้านเพิ่งจากไปไม่นาน แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองต้องหยุดมองคือ รอยเลือดที่ลากเป็นทางยาวไปยังบันไดขึ้นชั้นสอง
เราควรออกไปจากที่นี่
เดี๋ยวก่อน
อนพูดพลางหยิบท่อนไม้ที่วางอยู่ใกล้มือ เขาค่อยๆเดินไปที่บันไดร่างกายของเขาตึงเครียด ขณะที่แสงจากตะเกียงของมินตราส่องสลัวๆตามเขามา เสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน มันคล้ายเสียงเล็บขูดกับไม้ เสียงนั้นดังเป็นจังหวะเหมือนอะไรบางอย่างกำลังเดินวนไปมา
อย่า
มินตรากระซิบแต่ไม่ทันที่เธอจะห้าม อนบก็ยกตะเกียงของตัวเองขึ้นสูงก่อนจะก้าวขึ้นไป ที่ชั้นบนเฟอร์นิเจอร์บางส่วนถูกพังเสียหาย หน้าต่างทุกบานเปิดกว้างเหมือนมีบางอย่างปีนเข้ามาในบ้าน รอยเลือดที่พื้นดูสดใหม่กว่าที่ควรจะเป็นมันลากไปจนถึงมุมหนึ่งของห้อง
มีใครอยู่ไหม
อนภถามแต่ไม่มีคำตอบ เขาเดินเข้าไปช้าๆ ก่อนจะหยุดนิ่ง ร่างของเขาแข็งค้างไปชั่วขณะ เมื่อเขามองเห็นร่างของหญิงชรานอนอยู่บนพื้น เธอไม่ได้ตายเพราะบาดแผลแต่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุด ดวงตาเบิกกว้างและปากเปิดค้างเหมือนจะกรีดร้อง ทันใดนั้นเสียงกุกกักดังขึ้นจากด้านหลังของเขา อนบหันขวับไปเห็นประตูห้องอีกบานเปิดออกช้าๆ มินตรายืนอยู่ด้านล่าง เธอรู้สึกว่าหมอกที่อยู่รอบบ้านเหมือนกำลังขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เงาสีดำบางอย่างเดินวงเวียนอยู่ข้างนอกเธอจับตะเกียงแน่นใจเต้นแรง เสียงบางอย่างดังขึ้นใกล้ๆกับหน้าต่าง เธอรีบหันไปมองก่อนจะพบว่าเงาร่างในหมอกกำลังจ้องมองเธอ มันไม่มีใบหน้ามีเพียงเงาดำทะมึน และดวงตาสีแดงที่ลอยเด่นในความมืด เสียงของอนภตะโกนมาจากชั้นบน
หนีไป
แต่เธอไม่อาจขยับตัวได้ ในชั่วพริบตาเดียว ความเงียบสงบในบ้านกลายเป็นสนามแห่งความหวาดระแวง เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากชั้นบน ขณะที่มินตรายืนตัวแข็งอยู่ด้านล่าง เธอพยายามเพ่งมองไปทางบันได แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในสายตาดูบิดเบือน ราวกับหมอกได้แทรกซึมเข้ามาในบ้าน
อันนบลงมาเร็ว นบ
เธอร้องเรียก แต่เสียงของเธอเหมือนจมหายไปในบรรยากาศที่อัดแน่นด้วยความกดดัน เสียงฝีเท้าหยุดลงกระทันหันมินตราจับตะเกียงในมือแน่น และเมื่อเธอมองขึ้นไป เธอเห็นเงาของอนภปรากฏที่ขอบบันได ร่างของเขาแข็งค้างอยู่ในเงามืด แต่สิ่งที่แปลกคือเขาไม่ตอบสนอง
อันนบ
เธอก้าวเข้าไปใกล้ แต่ในจังหวะนั้นเงาสีดำเข้มบางอย่างโผล่ออกมาจากด้านหลังของเขา เงานั้นสูงใหญ่เกินมนุษย์มีแขนขายาวเหยียดที่ไม่สมส่วน เธอเพ่งมองไปยังเงา แต่เมื่อเธอพยายามจะเห็นรายละเอียดมากขึ้น ภาพที่เห็นกลับพร่าเบลอและเธอรู้สึกปวดหัวราวกับสมองถูกบีบคั้น อนบหันหน้ามาช้าๆ ดวงตาของเขาดูไร้แววและปากขยับเหมือนพยายามพูดบางสิ่ง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา มินตราถอยหลังกรูดจนชนเข้ากับโต๊ะในห้องโถง เสียงดังนั้นเหมือนปลุกให้เงาร่างในบันไดเคลื่อนไหว อนบเริ่มเดินลงมา แต่จังหวะก้าวเดินของเขาดูแปลกผิดมนุษย์ ราวกับถูกบังคับด้วยแรงที่มองไม่เห็น
อันโนะ นายเป็นอะไร
เธอร้องถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่เขาไม่ตอบเขาเพียงเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ในขณะที่แสงตะเกียงสาดให้เห็นใบหน้าของเขาชัดขึ้น รอยยิ้มเล็กๆเริ่มปรากฏบนใบหน้าของเขา แต่รอยยิ้มนั้นดูเหมือนไม่ใช่ของเขา มันเป็นรอยยิ้มที่ฝืนธรรมชาติ มินตราพยายามถอยหนีจนชิดกำแพง เธอได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา ดังมาจากที่ไหนสักแห่งในบ้าน
ออกไปจากตัวเขา
เธอตะโกนด้วยความกลัว ก่อนจะหยิบตะเกียงขึ้นสูงเหมือนเป็นอาวุธ ทันใดนั้นไฟจากตะเกียงในมือของเธอก็ดับวูบ บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืดมิด ความมืดทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลืนหายไป มินตราไม่สามารถมองเห็นอะไรได้อีกนอกจากเสียงฝีเท้าที่ดังอยู่รอบตัวเธอ มันไม่ใช่แค่ฝีเท้าของอนบ แต่มันเหมือนมีบางสิ่งกำลังเดินวนอยู่ในบ้าน เธอกอดตะเกียงแน่นพยายามฟังเสียงเพื่อจับทิศทาง ในหัวเธอมีแต่ความคิดที่วุ่นวาย จะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง เสียงลมหายใจหนักๆดังอยู่ใกล้เธอเธอรีบหันไปตามเสียง และในแสงสลัวจากหมอกที่ส่องเข้ามา เธอเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆ
นี่ไม่ใช่เรื่องจริง นี่ไม่ใช่เรื่องจริง
เธอพึมพำกับตัวเอง ในจังหวะที่เธอหันกลับมา เธอเห็นใบหน้าของอนบอยู่ตรงหน้าเขา ใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบ เขากระซิบคำพูดบางอย่างที่เธอฟังไม่เข้าใจ ก่อนจะล้มลงไปกองกับพื้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัวเธออีกครั้ง และเงาดำทะมึนเริ่มก่อตัวขึ้นในหมอกที่เล็ดลอดเข้ามาในบ้าน มินตราทรุดตัวลงกับพื้นกอดตัวเองไว้แน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ความสิ้นหวังกอบกุมทุกความคิดของเธอ เธอได้แต่พึมพำคำเดิมซ้ำๆ
เราจะออกจากที่นี้ได้ยังไง เราจะออกจากที่นี้ได้ยังไง
มินตรานั่งนิ่งท่ามกลางความมืดแสงจันทร์บางเบาจากหน้าต่างที่ถูกหมอกบังสะท้อนเข้ามาพอให้เห็นเงารางๆรอบตัว เธอพยายามตั้งสติแต่มือยังสั่นจนไม่อาจปล่อยตะเกียงที่ไร้แสงจากมือได้ เสียงคลืดคลาดเบาๆดังขึ้นจากชั้นบน เหมือนบางสิ่งกำลังลากตัวเองไปตามพื้น เสียงนั้นไม่ได้ดังมากแต่ชัดเจนพอจะกระตุ้นให้หัวใจเธอเต้นระรัว มินตราลุกขึ้นยืนช้าๆแต่มั่นคง ทุกย่างก้าวที่เธอเดินไปทางอนบที่นอนหมดสติอยู่กับพื้นเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เธอย่อตัวลงใกล้เขามองใบหน้าซีดเซียวของชายหนุ่มที่เหมือนยังไม่ได้สติ
ฮัลโหล
เธอเรียกเขาเสียงแผ่วแต่เขาไม่ตอบสนอง ก่อนที่เธอจะทันได้เรียกอีกครั้ง เสียงหัวเราะแผ่วเบาเหมือนดังมาจากรอบทิศทำให้เธอหยุดนิ่ง เสียงนั้นฟังเหมือนคนหัวเราะเบาๆแต่กลับฟังดูผิดธรรมชาติ มันเหมือนเสียงที่ไม่ควรจะมีอยู่ในโลกนี้ มินตรากัดฟันพยายามเพ่งมองไปในความมืด เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นเหมือนกำลังใกล้เข้ามา ทันใดนั้นอนบสะดุ้งขึ้นนั่งอย่างฉับพลัน ดวงตาเบิกโพลงมินตราผงะถอยหลังด้วยความตกใจ ดวงตาของอนบยังคงมองเธอแต่ไม่มีแววชีวิต
มะ มิน ตา
เสียงของเขาแหบแห้ง เหมือนพูดออกมาด้วยแรงสุดท้าย เธอไม่รู้ว่าเขาเรียกเธอจริงๆ หรือไม่ แต่เขาดูเหมือนคนละคน อนบพยายามพูดบางอย่าง แต่เสียงที่ออกมาฟังไม่ชัดเจน มันเหมือนเสียงกระซิบผสมเสียงหายใจแรง เขายื่นมือมาหาเธอ มินตราถอยกรูดจนหลังชนกำแพง
ในหมอก ในหมอก
เขาพูดคำเดิมซ้ำๆก่อนจะล้มตัวลงกับพื้นอีกครั้ง มินตราตั้งสติอีกครั้งเธอตัดสินใจจะออกไปตามหาความช่วยเหลือ แต่เมื่อเธอเปิดประตูออกหมอกหนาทึบรอบตัวเหมือนกับจะพุ่งเข้ามากลืนกินเธอ ความหนาวเย็นของหมอกทำให้ร่างกายเธอสั่นเทา เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังมาจากที่ไกลๆ มันไม่ได้เป็นของมนุษย์ แต่ฟังดูเหมือนเล็บบางอย่างที่ขูดไปกับพื้น เธอยืนนิ่งหายใจตื้น เหมือนกำลังรอฟังว่ามันจะเดินมาทางไหน แต่แล้วเสียงเล็บนั้นกลับหยุดลงทันที ความเงียบทำให้มินตราเริ่มขนลุกเธอค่อยๆก้าวไปข้างหน้าท่ามกลางหมอก เธอเริ่มเห็นเงารางๆเงานั้นยืนอยู่ท่ามกลางหมอกหนา และเธอไม่อาจบอกได้ว่าเป็นคนหรืออย่างอื่น มินตราก้าวเข้าไปใกล้ราวกับถูกบางสิ่งดึงดูด แต่เมื่อเธอเข้าไปใกล้พอจะมองเห็นใบหน้าของสิ่งนั้นปรากฏในหมอก ใบหน้าขาวซีดดวงตากลวงโบที่จ้องมองเธอกลับมา ทันใดนั้นหมอกกรอบตัวเหมือนมีชีวิต มันเริ่มเคลื่อนไหวมินตรารู้สึกถึงแรงที่บีบรัดจากรอบทิศทาง เสียงหัวเราะแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นอีกครั้งและในความตึงเครียด เธอได้ยินเสียงกระซิบของอนบในหัว
อย่าไว้ใจมัน อย่ามองมัน มันจะกลืนกินเธอ
มินตรายืนตัวแข็งทื่อท่ามกลางหมอกหนา หัวใจของเธอเต้นระรัวจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ดวงตาที่กลวงโบของสิ่งมีชีวิตในหมอกยังจ้องมองเธอด้วยความเย็นชา เธอพยายามหันหน้าหนี แต่เหมือนบางสิ่งในหมอกกำลังกดดันให้เธอจ้องกลับไป เสียงหัวเราะเบาๆดังรอบตัว ราวกับมีผู้ชมที่มองดูเธอจากที่มองไม่เห็น เสียงเหล่านั้นแทรกซึมเข้าสู่จิตใจของเธอ บทขยี้ความหวังจนแทบหมดสิ้น
อย่ามองมัน อย่าไว้ใจมัน ถอยไป
เสียงของอนบดังขึ้นในหัวอีกครั้ง มินตราสูดหายใจลึกพยายามรวบรวมพลังใจ มือทั้งสองข้างของเธอกำหมัดแน่นรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากใต้ฝ่าเท้า หมอกหนาทึบเหมือนกำลังเคลื่อนตัวใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันไม่ใช่เพียงหมอก แต่มันกำลังมีชีวิต เธอเริ่มถอยหลังทีละก้าว เสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกำลังเย้ยหยันเธอ มินตราเหลือบมองไปยังบ้านที่เธอวิ่งออกมา ประตูบ้านเปิดอ้าและเธอเห็นร่างของอัมพยืนอยู่ตรงกรอบประตู เขามองมาที่เธอด้วยสายตาแปลกประหลาด ใบหน้าของเขาซีดขาวราวกับไม่ใช่คนอีกต่อไป
กลับมาเถอะมินตรา
อนบพูดเสียงเรียบทว่าแฝงไปด้วยบางสิ่งที่ไม่เป็นมิตร มินตราส่ายหน้าเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าไม่มีใครปลอดภัยในหมอกนี้ ไม่ใช่เธอและไม่ใช่อนบเขาอาจไม่ใช่ตัวตนเดิมที่เธอรู้จักอีกต่อไป
แกไม่ใช่เขา
เธอกระซิบเบาๆ เงาของอนบยังคงยืนอยู่ตรงนั้นก่อนที่รอยยิ้มชวนสยองจะค่อยๆผุดขึ้นบนใบหน้าของเขา มินตราวิ่งหนีเธอไม่รู้ว่ากำลังวิ่งไปที่ไหน แต่ทุกย่างก้าวเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกหมอกไล่ตาม เสียงเล็บขูดพื้นดังสะท้อนขึ้นอีกครั้งครั้งนี้มันชัดเจนและใกล้เข้ามา เธอสะดุดล้มลงกับพื้นความเจ็บปวดแล่นผ่านร่างกาย แต่เธอรีบลุกขึ้นมาอีกครั้งหายใจหอบหนักน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม ในที่สุดเธอก็หยุดวิ่งเธอรู้สึกได้ว่ากำลังถูกล้อมรอบ หมอกที่ดูเหมือนสิ่งมีชีวิตค่อยๆบีบรัดเข้ามา เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มดังขึ้นชัดเจน
หนีไปไม่ได้ ไม่มีใครหนีไปได้
มินตราหันกลับมาเผชิญหน้ากับหมอก เธอสูดลมหายใจลึกพยายามยืนหยัดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป
ถ้าแกอยากได้ฉันแล้วก็ เอาไปเลย
เธอแผดเสียงออกมาน้ำตาไหลพราก หมอกค่อยๆก่อตัวขึ้นจนกลายเป็นร่างมนุษย์หลายร่าง พวกมันมีดวงตากลมโบเหมือนสิ่งมีชีวิตที่เธอเคยเห็น ร่างเหล่านั้นเริ่มเดินเข้ามาใกล้ล้อมรอบเธอ และในวินาทีนั้นเองเสียงหัวเราะจากหมอกทั้งหมดกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้อง เงาร่างพวกนั้นสลายไปต่อหน้าต่อตาร่างของมินตราทรุดลงกับพื้น